สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม แอล ดี Player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย รี ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง แอล ดี Player สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ รี ไอ ดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม แอล ดี Player สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม แอล ดี Player โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Monster Maiden Edenfall เกมมือถือแนว Idle อาร์ พี จี ผจญภัยในโลกนิทาน ในคลิปนี้ผมจะมาแจกโค้ด แจก tier list ตัวละครที่ควรรีหา วิธีรี ไอ ดี ควรรี ไอ ดี ตอนไหน เกมนี้บอกเลยครับผมสายฟรีห้ามพลาดครับ แจกไอเทมโคตรเยอะ อันดับแรกผมขออนุญาตแจกโค้ดครับ วิธีเติมโค้ดให้เรามาที่ปราสาทหลักครับ มาที่คำสั่งการตั้งค่า ให้เรามากรอกโค้ดตรงช่องรหัสแพ็กเกจตรงนี้ครับสำหรับโค้ดผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ อัปเดตให้ตลอดนะ ต่อไปจะเป็น tier list ตัวละคร ผมขออนุญาตขึ้น tier ตัวละครให้นะครับ tier ตัวละครก็ตามนี้เลยนะครับผมก็จะมีทั้งหมด ห้า tier นะครับผมมี tier S tier A tier B tier C แล้วก็ tier D นะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวละครที่อยู่ใน tier ต่างๆครับอ่าสำหรับตัวละครที่เราควรรีหาเป็นอย่างยิ่งนะผมก็คือตัวละครที่อยู่ใน tier S นะครับผมสำหรับตัวละครที่อยู่ใน tier S นะผมจะเป็นตัวละครการ์ดทองหรือว่าตัวละครเทพนิยายทั้งหมดเลยนะครับผมอ่าเราสามารถสุ่มหาได้จากตู้กาชาได้เลยนะครับผมสำหรับเกมนี้เนาะอ่าแล้วก็จะมีตัวละครที่ตัวเกมแจกฟรีนะครับผมอ่าแล้วก็ตัวเกมนี้ครับผมจะแจกสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะจะแจกเป็นอ่าตั๋วนะผมเลือกตัวละครระดับเทพนิยายนะครับผมสามธาตุนะเราสามารถเข้าไปรับฟรีได้จากอ่าซองจดหมายเนาะอ่าสำหรับตัวละครที่อยู่ใน tier S นะครับผมเราสามารถปั้นใช้ยาวยันจบเกมนะครับนะปั้นใช้ตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมได้เลยนะครับผมสามารถเล่นได้ทั้ง พี วี พี และ พี วี อี นะครับผมไม่ว่าจะเป็นผจญภัยลง dungeon ประจำวันตีบอสไต่หอคอย อ่า arena นะผมสามารถเล่นได้หมดทุกคอนเทนต์นะครับผม อ่าแล้วก็เกมนี้นะครับผม เราต้องเน้นหาตัวซ้ำด้วยนะครับผมเพื่อทำการอัพดาวนะอ่าสำหรับเกมนี้นะครับผมถ้าตัวละครห้าดาวนะครับผม มันจะ เก่งอยู่นะแต่ผมแนะนำให้แนะนำให้อัพขึ้นหกดาวจะดีมากนะครับผมนะ อ่าสำหรับตัวละครที่อยู่ใน tier S นะครับผมถ้าใครสุ่มได้ตั้งแต่ต้นเกมนะผมสามารถ ปั้นใช้ยาวยันจบเกมได้เลยนะครับผมนะถ้าเราสุ่มได้ตัวซ้ำนะผมขึ้นหกดาวนะครับ ยิ่งเล่นได้สบายๆนะแล้วก็เกมนี้ครับผมแจกตัวกาชาแจกตัวละครทุกวันนะครับผมนะอ่าสายฟรีเกมนี้บอกเลยครับผมเราสุ่มได้ตัวละครที่อยู่ใน tier S สัก สองสาม ตัวก็สามารถ เล่นได้สบายๆแล้วนะครับผมอ่ะนะถ้าเราขึ้นตัวละครหกดาวได้แล้วก็เล่นได้สบายๆเลยนะครับผมนะ อ่าถัดมาครับผม tier A นะครับผมสำหรับ tier นี้ก็ จะเป็นตัวละครเทพนิยายแล้วก็ตัวละครระดับตำนานเนาะอ่านะครับเกมนี้ครับผมผมขอบอกไว้เลยเนาะตัวละครเทพนิยายแล้วก็เทพ อ่าตำนานเนาะมันจะเก่งนะครับผมเกือบเท่าๆกันเลยนะ อ่าถ้าผมอ่าน skill ดูนะครับผมนะ อ่าไม่ว่าจะเป็นเทพนิยายตำนานนะครับผมมันจะเก่งนะสำหรับตัวละครที่อยู่ใน tier A นะผมเราจะได้รับตัวละครฟรีนะผมเป็นอ่าหนูน้อยหมวกแดงเนาะตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับผมนะ อ่าแล้วก็ตัวละครที่อยู่ใน tier A นะผมสามารถปั้นใช้ยาวยันจบเกมได้เหมือนกันนะครับแต่ผมแนะนำให้ทุกคน สุ่มให้ได้ตัวซ้ำให้เยอะๆไว้เลยเนาะขึ้นหกดาวเก่งแน่นอนนะครับผมนะแต่ผมไม่แนะนำให้ปั้นใช้นะครับผมนะ ถ้าใครจะปั้นใช้จริงๆแนะนำให้ปั้นใช้พวกตัวละคร tier S จะดีกว่าเนาะสำหรับ tier A ก็เอาไว้เล่นผ่านด่านอ่าตีบอสก็ได้อยู่นะแต่ไม่แนะนำให้เล่น พี วี พี และอ่า พี วี อี พวกลง dungeon พวกตีบอสกิลอะไรพวกนี้นะครับผมนะมันจะเก่งไม่เท่า ตัวละครที่อยู่ใน tier S นะครับผมนะถ้าจะปั้นตัวละครที่อยู่ใน tier A แนะนำให้หาตัวละครตัวซ้ำอัพดาวให้เยอะๆไว้เลยนะครับผม อ่ามันก็เล่นได้ทั้ง พี วี พี และ พี วี อี นะครับ อ่าถัดมาครับผม tier B นะครับผมสำหรับ tier นี้นะครับ มันใช้ดีแค่ตอนต้นเกมแค่นั้นนะทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นตัวละครเทพนิยายแล้วก็ตำนานนะอ่าการ์ดทองการ์ดแดงนะครับผมมันใช้ดีแค่ตอนต้นเกมแค่นั้นเนาะไม่แนะนำให้ปั้นใช้ยาวยันจบเกมนะอ่าถ้าเอาไว้เล่นพวก ด่านทั่วไปนะครับนะเล่นขำๆก็ได้อยู่นะแต่ไม่แนะนำให้ปั้นใช้ยาวนะครับผมนะ อ่า เอาไว้เป็นตัวทำอ่าทรัพยากรอัพดาวให้ตัวอื่นจะดีกว่านะครับ อ่าถัดมาครับผม tier C ครับผม tier นี้ ใช้ดีแค่ตอนต้นเกมแค่นั้นนะผมไม่แนะนำให้ปั้นใช้ยาวนะ อ่าถัดมาผม tier D นะครับ tier นี้มีติดไว้ใน ไอ ดี ก็พอแล้วนะผมไม่แนะนำให้ปั้นใช้นะครับผมนะ อ่าสรุปให้เลยแล้วกันนะครับผมตัวละครที่เราควรปั้นใช้ก็คือ ตัวละครที่อยู่ใน tier S นะครับผมนะเป็นตัวละครเทพนิยายเราสามารถสุ่มหาได้จากตู้กาชาได้เลยนะครับผม แล้วก็สามารถ ปั้นใช้ได้ทั้ง พี วี พี และ พี วี อี ปั้นใช้ตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมได้เลยนะครับผมต่อไปควรรี ไอ ดี ตอนไหนใช่ไหมครับผมเราเล่นถึงด่าน สามขีดสาม ไม่ต้องเล่นต่อนะครับผมนะให้เราออกมากรอกโค้ดตามที่ผมบอกเลยครับผมตั้งค่ากรอกโค้ด ตรงรหัสแพ็กเกจตรงนี้นะครับผมกรอกโค้ดเสร็จ เราจะ ได้รับนะครับเป็นตั๋วกาชาประมาณสามสิบสองใบเนาะเนี่ยตรงนี้นะครับ อ่าเป็นเขี้ยวอสรพิษเนาะเป็นตั๋วกาชานั่นเองแล้วก็จะได้รับ อ่าเลือกตัวละครนะผมเทพนิยายเนาะนะครับสำหรับการ์ดเลือกตัวละครนี้ผมแนะนำให้ เลือกนะครับผมเป็นตัวละครที่อยู่ใน tier S นะครับผมนะเนี่ยเลือกได้เลยเนาะเราก็ดูได้เลยเนาะว่าตัวละครตัวไหนที่อยู่ใน tier S นะผมสามารถกดเลือกได้เลยนะครับผมนะอ่าได้รับตัวละคร ที เอส มาแล้วฟรีหนึ่งตัวนะครับผมนะ อ่าแล้วก็จะได้รับเพชรอีกประมาณ สามพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับผมนะให้เรามาที่ตู้กาชาปองครับผมเนี่ยต้นไม้ขอพรตรงนี้ครับนี่ จะเป็นตู้ขั้นสูงตู้นี้เนาะ อ่าตู้นี้นะครับผมถ้าเราสุ่มครบประมาณสามสิบโลมันจะการันตีตัวละครระดับตำนานแล้วก็เทพนิยายนะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูเรทในการออกครับผมมาที่รายละเอียดตรงนี้ครับ นี่เห็นไหมครับ อ่าวิญญาณห้าดาวนะผมตัวละครระดับเทพนิยายแล้วก็ตำนานนะผมโอกาสออกอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะอ่านี่เลยนะครับให้เราสุ่มให้ออกตัวละครที่อยู่ใน tier S นะครับทุกคนนะ อ่า tier S ก็มีหลายตัวเนาะที่ผมขึ้นให้นะครับผมเนี่ย ให้เราสุ่มให้ได้เนาะ โอกาสออกอยู่ที่อ่าอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะอ่าโอเคครับเดี๋ยวเรามาสุ่มพร้อมกันครับผมสุ่มให้ได้ตัวละครที่อยู่ใน tier S นะครับผมโอเคครับสุ่มพร้อมกันสิบโลครับผมไป สิบโลแรกครับผม ลุ้นดูครับว่ามันจะหลุดเลทไหมเนาะ โอ้โหมหากาพย์ครับ ถ้ามันออกมันจะขึ้นชื่อนะทุกคนนะไม่เป็นไรครับ โอเคสิบโลแรกก็ได้มหากาพย์เนาะ การ์ดส้มโอเค ยี่สิบโลต่อไปครับโอ้โหมหากาพย์อีกแล้วครับโอ้โห อ่า สิบโลสุดท้ายครับผมจะได้เทพนิยายหรือว่าตำนานนะครับมาลุ้นดู อ่าเทพนิยายหรือว่าตำนานออกหรือเปล่าครับผมโอ้โหออกแค่มหากาพย์นะคนโอเคเดี๋ยวเราจะใช้เพชร สามพันเจ็ดร้อย เนาะในการเปิด อาจจะใช้ สองพัน เพชรเนาะสุ่มสิบครั้งโอเคครับไป โอ้โหเทพนิยายออกครับผม ตัวนี้มันอยู่ tier ไหน น้องมีเขานะ อ่า มีเขาตัวนี้ อยู่ tier B นะครับ โอ้โห อย่างเกลือครับผมนะ มันน่าจะออกอยู่ที่ tier อ่า อยู่ที่ roll ที่ สี่สิบ นะทุกคนนะ อ่า แต่ผมสุ่มดูตอนที่ผมรีวิวเกมมันออกอยู่ที่ roll สามสิบ นะทุกคนนะ อ่า มันน่าจะหลุด rate เนาะ อ่า ไม่เป็นไรครับผมนะ อ่า แน่นอนครับผมนะ <laughs> ได้แบบนี้เกลือแน่นอนนะครับผมนะ อ่า นะครับ ตามนี้เลยนะครับผม ถ้าเราสุ่มแล้วไม่ได้ตัวละครตามที่เราต้องการทำยังไงนะครับผมก็รี ไอ ดี เนาะ สำหรับวิธีรี ไอ ดี เกมนี้ก็ไม่นานนะทุกคนนะ รี ไอ ดี แค่ สิบ นาทีก็สามารถรี ไอ ดี หาตัวละครได้แล้วนะครับ อ่า ผมขออนุญาตบอกไว้ก่อนเนาะ สมมติว่าเราสุ่มได้จากตู้ขั้นสูงเนาะ อ่า เราได้ตัวละคร Tier S มาใช่ไหมครับผมเนาะ เราจะหาตัวซ้ำยังไงใช่ไหม ให้เรามาที่ กระเป๋าของเราเนาะเนี่ย มาเปิดเอาตรงนี้ อ่า ตรงการ์ดตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะ อ่า เราได้ตัวละครที่อยู่ใน Tier S ตัวไหนก็เราสามารถเปิด การ์ดตัวนี้เอาตัวซ้ำแล้วก็ไปขึ้น หก ดาวได้เลยนะครับผมนะ อันนี้ผมแนะนำเนาะ สำหรับวิธีรี ไอ ดี ของเกมนี้นะผมก็จะมีอยู่ สอง วิธีนะครับผม วิธีแรกครับ ให้เราออกเข้าเกมใหม่ครับ พอเราออกเข้าเกมใหม่แล้วใช่ไหมครับผม ให้เรามาเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องการที่จะรีหาตัวละครได้เลยนะครับผมนะ นะ ปัจจุบันตอนที่ผมอัดคลิปวันนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สามสิบห้า เซิร์ฟนะผมให้เราเลือก เซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องการที่จะรีหาตัวละครได้เลยนะครับผม สำหรับเซิร์ฟมันก็ จะเปิดใหม่เรื่อยๆนะ อ่า พอเรา เลือกเซิร์ฟเวอร์แล้วใช่ไหมครับผม แล้วก็ เล่นไปเรื่อยๆนะจนถึงด่าน สามขีดสาม ไม่ต้องเล่นต่อนะผมให้เราออกมากรอกโค้ดแล้วก็รับของรางวัลตกซองจดหมายเนาะ อ่า แล้วก็จะได้ตั๋วกาชามา สามสิบสอง ใบ แล้วก็ได้เพชรมาประมาณ สามพันเจ็ดร้อย นะครับผม จากนั้นก็ให้เราไปเปิดที่ตู้กาชาเนาะ อ่า สำหรับ เปิดตัวละครก็เปิดให้ได้ตัวละครที่อยู่ใน Tier S นะครับผมเนาะ อ่า เปิดตู้ขั้นสูงได้เลยนะครับ อ่า อันนี้ก็อยู่ที่ดวงเนาะ ถ้าดวงใครดีก็มันหลุด rate ออกมาได้ สอง ตัวก็ ดีมากนะครับผมนะ อ่า แล้วก็ให้เราไป เลือกการ์ดที่อยู่ในกระเป๋าเนาะที่ตัวเกมมันแจกนะครับผมจะเป็นตัวละครระดับเทพนิยายนะครับผมนะ อ่า ถ้าเราสุ่มแล้วไม่ได้ตัวละครตามที่ต้องการก็ออกมา เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ รีหาตัวละครไปเรื่อยๆเนาะ อ่า สำหรับวิธีรี ไอ ดี แบบที่สองนะครับผม อ่า ก็ให้เรามาที่ Account ตรงนี้ครับ ให้เรามาที่ลบบัญชีครับ อ่า จากนั้นก็กด อ่า ลบบัญชีเนาะ ให้เรามาที่สมัครยกเลิกตรงนี้ครับ อ่า แล้วก็กด สมัครยกเลิกเนาะเพื่อทำการลบบัญชีนะครับผมนะ พอเราลบบัญชีเสร็จแล้วนะครับผมให้เราล็อกอินแบบบัญชี guest เนาะจากนั้นก็ให้เราเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องการที่จะเล่นหรือว่ารีหาตัวละครได้เลยนะครับผมนะ ก็เล่นถึงด่านสามขีดสามไม่ต้องเล่นต่อครับออก ออกมากรอกโค้ดแล้วก็ได้รับตั๋วกาชาแล้วก็ รับของที่จดหมายเนาะแล้วก็ไป สุ่มกาชานะผมหาตัวละครที่อยู่ใน tier S นะครับผมอ่า สำหรับวิธีการรี ไอ ดี ก็มีสองวิธีนะผมวิธีแรกเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ วิธีที่สอง ลบบัญชีล็อกอินแบบ guest นะครับผมแล้วก็เลือก เซิร์ฟเวอร์รีหาตัวละครได้เลยนะครับผมอ่าสำหรับเกมนี้ก็แจกเยอะนะทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นตั๋วกาชาเนาะเนี่ยแจกวันละยี่สิบใบนะอันนี้ผมลืมบอกเนาะว่ากดเข้ามารับตรงนี้ด้วยเนาะเราจะสุ่มได้ประมาณหกสิบโลนะทุกคนนะถ้าเราเข้ากดเข้ามาสุ่ม อ่าหรือว่ากดเข้ามารับในส่วนนี้เนาะอันนี้ผมลืมบอกนะครับ อันนี้ต้องเลเวล ต้องถึงยี่สิบก่อนเนาะตัวละครหลักของเรานะครับผมนะเนี่ยแจกตั๋วกาชายี่สิบใบทุกวันนะครับผมแล้วก็แจกเป็นพวกเพชรอะไรต่างอะไรต่างๆพวกนี้เนาะ อ่านะครับแจกเยอะมากนะครับผมนะ อ่าก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับแจกโค้ดแจก tier list ตัวละครที่ควรรีหาวิธีรี ไอ ดี ควรรี ไอ ดี ตอนไหนนะครับผมสำหรับเกม Monster Maiden อ่า Edenfall นะครับผมนะลองมาเล่นดูครับผมใครที่เป็นสายฟรีของเกมนี้เนาะเล่นได้สบายๆเลยเพราะว่าตัวเกมแจกโคตรเยอะครับผมบอกเลยนะครับ อ่าลองมาเล่นดูนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับขอเล่นเกมอยากสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ